สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันจันทร์ที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2568 ในช่วงบ่ายครับ ภาพเรดาร์ในช่วงบ่าย บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีการก่อตัวของกลุ่มฝนจำนวนมาก โดยมีทิศทางการเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งอาจทำให้หลายพื้นที่เกิดฝนตกหนักได้ การพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ในช่วงวันที่ 15-16 กันยายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และในช่วงวันที่ 17-21 กันยายน มีฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ โดยในทั้งสองช่วงมีฝนตกหนักบางแห่งทางตอนล่างของภาค ลมแปรปรวนความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของทั้งสองช่วงจะอยู่ที่ 31 ถึง 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดของทั้งสองช่วงจะอยู่ที่ 22 ถึง 25 องศาเซลเซียส ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน